เขาดีลมาตอนไหนว่าที่จะ
จริงๆเราคุยกันมาประมาณสักพักหนึ่งแล้วประมาณ 3-4 เดือนแล้วก็คือเราได้เห็นตัวบทแล้วรู้สึกว่ามันเป็นบทที่ challenge มาก แล้วก็แบบได้เข้าไป cast กับพี่บอส แล้วก็ คือเป็นประสบการณ์ cast ที่แบบผมไม่ได้
เจฟเราก็เจ็ด
cast อะไรแบบนี้มานานมากแล้ว แล้วก็ พอเหมือนแบบเหมือนเรารู้สึกว่า วายมันได้อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเออ
ก็คือมันต้องผ่านกระบวนการ casting เพื่อให้ดูว่าเราเหมาะกับบทบาทจริง
ใช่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 ครับ
เออ
อะไรมันคือความน่าสนใจในบทบาทนี้
ตัว spoil
ครับ ก็จริงๆมัน go มันไปนอกจาก boundary ที่เราเคยทำไว้ทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ ตัวบทมันมีการ พูดถึงประเด็นที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็dynamic ของเรื่องอ่ะมันแบบ ค่อยๆไล่จนไปถึงแบบ จุดที่มันแบบไม่น่าจะไปถึงได้ในช่วงแรกของหนังอะไรเงี้ยแล้วก็ ตัวบทมันมีความแบบที่เราเดาไม่ออกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วมันมีความใหม่ บวกแล้วมันก็มีความเป็นไทยด้วยอะไรเงี้ยเออผมรู้สึกว่ามันมีelement ที่มันแบบน่าสนใจเต็มไปหมดเลยในหนังเรื่องนี้
หรือว่าเพราะมันเกี่ยวกับ LGBT ด้วยมันคืออีกหนึ่งโจทย์ที่เราตัดสินใจว่าเราอยากรับ
ใช่ๆคือมันเป็นประเด็นที่ผมพูดมาตลอดในทุกๆ ครั้งที่มีโอกาสอะไรเงี้ยเออแล้วก็รู้สึกว่า ก็ดีนะถ้าเราได้ represent ในการพูดเรื่องนี้แทนคนที่เขาไม่สามารถพูดออกมาได้อะไรเงี้ยอืม
อืม
อย่างเจฟเองได้มีโอกาสคุยกับผู้ใหญ่ไหมคะว่าทำไมเขาถึงแบบตัดสินใจว่ามาเป็นเราอะไรเงี้ย
ผมคุยนะ ตอนแรกผมก็รู้สึกว่าผมเหมาะหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คุยคุยกันมาสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยเขาบอกว่า เหมือนแบบ จากการได้ดูวิดีโอ cast อะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าเราอะ คิดว่าเนี่ยคือเป็นเวอร์ชันที่เขารู้สึกว่าอยากจะเห็นในหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าบทมันถูกปรับใหม่แล้วก็แก้ไขมาใหม่หมดอะไรเงี้ย rewrite หมดอะไรเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่าเออ ก็อยากลองทำมันดูด้วยแม้ว่ามันจะ challenge มากนะ
เออแสดงว่าตอนแรกเจมมีความกังวลเหมือนกัน
สำหรับเรื่องนี้ กังวลมากพี่
เออมันกังวลเพราะอะไรเพราะกระแสหรือว่าเพราะอะไร
ไม่กังวลเพราะว่าตัวบทมัน challenge มากครับผมแล้วก็ ผมมีเวลาเตรียมตัวอาจจะไม่ได้เยอะแบบเป็น 5-6 เดือนอะไรเงี้ยมันมีเวลาเตรียมตัวประมาณหนึ่งแล้วก็
อ่า
การที่จะต้อง transform ตัวเองไปเป็นคือเหมือนพองานเพลงอ่ะมันคือการเป็นตัวเราใช่ไหมครับมันก็คือแต่งานหนังมันคือการทิ้งตัวเราแล้วไปเป็นคนอื่น
เออ
อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมัน challenge อยู่ประมาณหนึ่งแล้วอันนี้เป็น
อย่างตอนที่เขามีปรับเปลี่ยนบทเจฟได้มีเสนอความคิดเห็นไหมหรือว่าได้ออกไอเดียอะไรเข้าไปไหม
จริงๆเขาเขียนบทมาเรียบร้อยแล้วพี่บอสปรับบทมาเรียบร้อยแล้วเราค่อยเรียกเราเข้าไป cast อะไรเงี้ยเออซึ่งก็ตอน cast ก็เดาไม่ออกเลยว่าเรื่องจะเป็นยังไง เพราะมันเป็นแค่บางส่วนของหนัง
อืม
แต่ว่ามันก็เป็นบางส่วนที่น่าสนใจในแต่ละ part ของหนังจริงๆ
อย่างเจฟเองกดดันไหมคะเพราะว่ามันก็อ่ะก็มาเหมือนแทนพีพีอะไรเงี้ยเออ
เปลี่ยนตัว ใช้คำว่าเปลี่ยนตัว
จริงๆผมไม่รู้สึกว่ามันผมไม่ได้รู้สึกว่ามันกดดันอะไรผมรู้สึกว่าถ้าผมจะกดดันผมกดดันกับเรื่องบทมากกว่าเพราะว่าผมในฐานะเป็นนักแสดงอ่ะมันคือ สิ่งที่ต้องทำการบ้านจริงๆคือตัวบทแล้วเราจะเป็นคนคนนั้นอ่ะในหนังเรื่องนี้ได้ยังไง
เออ เออ
อย่างนั้นมากกว่า
ทำไมงั้นพี่ถามเจฟเลยเจฟกดดันในเรื่อง character ไหมเพราะว่ามันจะต้องผิวดำโกนหัว
เออ เออจริงๆมันไม่เชิงกดดันครับ แต่ผมอะอยากเห็นตัวเองในแบบนั้น ผมรู้สึกว่าอยากจะแบบ คือจะต้องไปเป็นคนอื่นอ่ะ มันก็ต้องไปเป็นคนอื่นจริง มันต้องทิ้งตัวเองไว้ที่หน้าเซตแล้วก็เอาตัวเองเข้าไปจริงๆ แล้วก็อยากจะ transform ไปเป็นแบบอีกคนหนึ่งที่ไม่มีใครเคยเห็นอะไรเงี้ย
ตัวเจฟจะ transform ไปสุดแค่ไหนหมายความว่ายอมจริงเลยไหม
ยอมเปลี่ยนลุคแค่
อันนี้
หรือว่า
ไหน
อาจจะต้องซื้อบัตรเข้าไปดู
อ๋อ
แต่เราคิดมีภาพในหัวแล้วใช่ไหมถ้าเราจะต้องมันต้องมี character ที่ทำจริงอะ
<laughs> เรามีการคุยกันแล้วอะไรเงี้ยครับผมเรื่องโกนหัวเรื่องอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองไปดูว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน
แต่เราไม่ติดกับเรื่องสวนทุเรียนใช่ไหม
เออ
ผมชอบกินทุเรียนมากนะ
เออ
ผมชอบหมอนทองมากเลย
เออ
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะรู้เรื่องนี้มาก็เลยเรียกผมไป cast หรือเปล่า
อันนี้จะเริ่มถ่ายเมื่อไหร่เจฟ
เออ
น่าจะช่วง ปลายปีหรือต้นปีที่จะถึงเนี่ยครับ
ตอนเตรียมตัวยังไงบ้างมีเวิร์กช็อปหรืออะไรไงบ้างไหมเพราะว่าเราต้องเล่นกับอิงฟ้าเหมือนเป็นการร่วมงานครั้งแรก
อืม ก็ ครับช่วงนี้ก็ น่าจะต้องนอนก่อน
อ่า
ใช่แนะนำเป็นการนอนก่อน
เพราะไม่ได้ค่อยได้นอนเลย
ไม่ค่อยได้นอน เออคือจริงๆไม่ครับช่วงนี้ก็จะเป็นแบบว่า prepare เรื่องของการแบบว่า look ในหนังจะเป็นยังไง
เออ
ต่างแบบไหนอะไรเงี้ยอย่างที่พี่พูดก็คือมีการผิวสีแทนมีการแบบ
เออ เออ
transform อะไรในเรื่องบ้างอะไรเงี้ยซึ่งก็สนุกนะสนุกผมไม่เคยแบบ work ที่มันแบบขนาดนี้มาก่อนอะไรเงี้ย
จริงๆเราอยาก
แสดงว่าช่วง part ที่จะไปถ่ายทำนี่คือเจฟอาจจะหายจากงานเพลงไปเลยไหมหรือยังไง
ไม่ครับผมยังทำอยู่นั่นคือสิ่งที่ challenge ประมาณหนึ่งนะที่เราต้องแบบทำทุกอย่างภายในเวลาเดียวกันด้วยอะไรเงี้ยใช่
เออ อ๋อ อืม
จริงๆลุคที่มันเปลี่ยนไปคือเราจะต้องเปลี่ยนไปเลยหรือว่าเอาใช้เอฟเฟกต์เข้ามาแต่งเพิ่ม
มีผมว่ามันน่าจะมีหลายแบบ มันน่าจะมีเปลี่ยนไปเลยด้วย แล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วย
อืม
ครับผม
แต่อันนี้คือยังไม่ได้เวิร์กช็อปกับอิงฟ้าใช่ไหม
ยังไม่ได้เวิร์กช็อปแต่ว่าผมมาเห็นบททั้งเรื่องของเรื่องนี้ละ
อ่า
แล้วก็ มันก็สุดจริง ๆ มันแบบไปสุดจริง ๆ ใน way ของมันเลย
อันในแง่ของความตื่นเต้นที่ต้องร่วมงานกับอิงฟ้าเราก็แบบ
ครับ
มันตื่นเต้นมากแค่ไหนมันแบบเป็นการเจอกันที่แบบยิ่งใหญ่นะ
จริงๆ น่าตื่นเต้นนะมันผมรู้สึกว่าการได้ร่วมงานกับแบบไม่ว่าจะเป็น ใครก็ตามในเรื่องอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันทุกคนเขาเป็น professional กันหมดอิงฟ้าพี่เต้ยหรือว่า whatever อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า เออการได้แชร์ experience ได้การทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็ น่าจะเจ๋งดีอะไรเงี้ย
อืม
ฝากให้ติดตามจะได้ดูเมื่อไหร่
ครับผม สามารถ คือตอนนี้เวิร์กช็อปน่าจะได้ดูกันน่าจะช่วงปลายปลายปีหน้าช่วงกลางๆหรือปลายปลายปีหน้า